พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะฮะ ข้างในนะฮะพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่อยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นสวน จะบอกว่าเป็นสวนได้ไหม ทางปากทางเข้าอะไรกันปากทางเข้า ร้อน ช่วงนี้ประมาณบ่ายสองโมง <laughs> ผม ผ่านพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ ภูเก็ต Mining Museum เหรอ เป็น เหมือน อ่า ประวัติของ เรียกประวัติไหม การทำเหมืองแร่ของภูเก็ต ข้างในมีพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับ ข้างในอ่ะผมเคยเข้าไปเที่ยวกับลูก น่าจะครั้งสองครั้งแล้วนะ มันก็เหมือนประวัติการ ทำเหมืองแร่ของ จังหวัดภูเก็ต นะ รอบนี้ไม่ได้เข้าไป <laughs> ผมอยากถ่ายวิวบรรยากาศรอบนอก ก็คือข้างในเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเรื่องของประวัติการทำเหมืองแร่ของภูเก็ต ตั้งแต่มีการขุดแร่ตรงแบบไหน ใช้เครื่องขุดแร่แบบไหน เครื่องมือขุดแร่แบบไหน มีแร่อยู่แบบไหน มี ธนบัตรเก่าอะไรต่างๆ ประวัติต่างๆ ตั้งแต่เริ่มทำเหมืองแร่ ของภูเก็ต และมีรู้สึกจะมีอะไรของ เครื่องจักรหรือ อุปกรณ์ที่ใช้ขุดแร่เก่าบางอย่างของเมืองภูเก็ตนะฮะ อยู่ข้างใน ข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เข้าไปชมได้ มีห้องน้ำมี ให้เดินชมมีค่าเสียค่าบริการอยู่ แต่ผมไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> โอเค ผมว่าผ่านประจำแล้วก็ชอบบึงน้ำตรงนี้นะ บึงน้ำนี้ก็เป็นช่วงอยู่ที่ว่า เอ่อ เขา พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ นะ ป้ายใหญ่เลย พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมตรงสวน ด้านหน้า ผมเคยปีนขึ้นไปถึงข้างบนตรงนั้นนะนะบนนั้น มันมีรางแร่อะไร แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนะมีการอัปเดตอะไรต่างๆหรือเปล่า แต่เมื่อก่อนผมปีนขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ เนี่ยทางผมขับส่วนมากเป็นสายด้านในถามวิวบรรยากาศ เดี๋ยวไปถ่ายวิวบรรยากาศ ให้ดูสักนิดนึง นะโซนด้านนอก มียามดูแลอยู่นะครับ เขามีเวลาเปิดปิดนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าสี่โมงเย็น ต้องเข้าไปดูใน เพจของเขาใน พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะฮะ เขาจะปิดหรือว่าตอนช่วงสักสี่โมงนะครับผม ดองด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะ แต่น้ำเขาไม่ได้แรงนะปีนี้น้ำแรงแต่สวยอะ สาย มาเที่ยวชมชิวๆบรรยากาศโคตรดีอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้วพอมาเดินถึงเนี้ยบรรยากาศโคตรดี มีประวัติของต้นไม้ อินทนิลน้ำ แล้วก็แอเรีย อันนี้ดอก อ๋อดอกของ ต้นข้างบน เป็นบึงน้ำนะท่าน น่าจะมีปลาบึงน้ำกว้างๆ ตรงสะพานถึงตรงโน้น มันสามารถเดินต่อขึ้นไปได้นะ แต่ข้างในต้องเสียค่าบริการข้างนอกเนี่ยสามารถมาจอดแล้วก็ ชิวชมนะครับชิวชมแล้วกัน อากาศดีๆผมก็นั่ง มีของมากินติดไม้ติดมือมา มาทำไม่ได้นะฮะ <laughs> มานั่งกินได้ใต้ต้นไม้ชิวๆดีอ่ะ ดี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  สายที่ต้องการ ความแบบชิวๆช่วงนี้ดีนะฮะนี่ประมาณมีนายังไม่แรงมาก นะไม่เสียค่าบริการนะข้างหน้าเนี่ยแต่เขาสมมติว่าอ่ะรั้วปิดนะครับคุณจอดรถด้านหน้าตรงนั้นได้แล้วก็เดินเข้ามาได้ นะเขาไม่ได้ห้าม นะครับแต่ข้างในอ่ะตัวของพิพิธภัณฑ์ข้างในอ่ะจะปิดแต่พิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในนะ พิพิธภัณฑ์อยู่ข้างใน มันก็ได้ฟิลนะท่าน ไม่ถึงกับร้อนเยอะหรอก ประมาณว่า เดินใต้ต้นไม้มีต้นไม้ให้ชม คือมานั่งชิลบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ไกล ลองเดินสักรอบสิ เป็นป้ายสวนเฉลิมพระเกียรติไหม อ่า เงียบสงบดีครับเงียบสงบดี ถามว่า สาย ที่ชอบ ธรรมชาติ สามารถที่จะ เดินชิล เดินชมได้ เนี่ยผมก็ผ่านตลอดแล้วก็ ดูบรรยากาศดีอะท่านผมเลยมาถ่ายสักหน่อยแน่ เนี่ยมานั่งกิน มีส่วนของร่มรื่นเยอะนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างที่โอเค ผมว่าถ่ายรูปได้วิวสวยๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามองนะครับผม ลมพัดสบายครับ นะต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะอยู่ แล้วไม่ถึงกับยังไม่ถึงกับแรงเยอะ แรงยังไม่ได้มากครับ ฟินดิ โอ้ยนกพิราบ นกพิราบอยู่กันเงียบๆดีครับ ล่มดีครับล่มดี อากาศดีครับ อากาศดี ช่วงฝน ตรงโซนด้านด้านล่างนี้ไม่ต้องเสียค่าบริการนะฮะ ขึ้นไปข้างบนถ้าไม่เข้าในตัวของพิพิธภัณฑ์ก็ไม่เสียค่าบริการ อาคารเขาเป็นอาคารเก่านะครับ ยังเป็นอาคารเก่า มี สะพานสไตล์ จีน นะมันก็ทรุดโทรมไปตาม กาลเวลานะครับของ แต่มีการทำความสะอาดเก็บนะเนี่ย เก็บอยู่นะ ทำความสะอาดอยู่ เราเดินวนสักรอบ ผมเคยมาครั้ง เมื่อโน้น เมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าแอเรีย มีความสะอาด มีความสะอาดและดีกว่า นี่ได้ซื้ออาหารมาให้นกด้วยก็ดีนะเนี่ย ที่นี่ไม่ได้จำหน่ายอาหารนะ เนี่ยมีนกพิราบอยู่ เป็นสวนสน รอบๆร้อนหน่อยแต่ร้อนก็จะได้วิวของ ฝั่งนี้ แนวภูเขาว่าท่าน อืม เขารู้สึกว่าเขามาดูแลทำความสะอาดนะครับเพราะว่า พื้นเนี่ยมีการฉีดด้วยเครื่องแล้วล่ะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นตะไคร้แล้วก็เหมือนปรับปรุง ปรับปรุงให้พื้นที่แอเรียสะอาด มีการมากวาดน่าจะมีเจ้าหน้าที่กวาดดูแลตลอดนะครับ น้ำน้ำค่อนข้างที่ไม่ได้มีคนเล่นน้ำนะ ไม่รู้ว่าห้ามหรือเปล่า แต่แอเรียก็จะมีศาลาสองหลังฝั่งนี้ กับฝั่งโน้น แต่ถ้าชิล สายชิลถ่ายรูปเอาแบบที่ ถ่ายออกมาสวยๆนี่ได้เลยนะ ช่วงเที่ยงช่วงเช้าช่วงเย็นไม่รู้แหละแต่ก็คือถ้าถ่ายรูปออกมานี่ผมว่าสามารถถ่ายรูปออกมาสวยๆได้สบายๆเลย เห็นไหม อืม พื้นที่แอเรียค่อนข้างมีการดูแลทำให้สะอาดขึ้น ผมว่าถ้าใคร ผ่านร้านอาหารนก <laughs> ซื้อมาให้นกพิราบก็ดี ผมไม่รู้ว่าเขาให้อาหารปลาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ไม่ได้มีป้ายห้ามให้อาหารนะ เลย ไม่รู้อนุญาตไหมนะครับในบึงบึงปลาพวกนี้ ช่วงกลางวันช่วงเช้าว่าดีอยู่ครับผม เอเรียมีการดูแลแล้วก็มีถนน เรียกว่าถนนไหมมีทางเดิน ทางเดินรอบๆฝั่งนี้ก็เป็นโซนของ ต้นสน ดูดีนะเนี่ย บึงน้ำไม่แห้งฮะมีน้ำอยู่อย่างนี้ก็โอเคนี่ประมาณ ใกล้ๆ อ่ะกลางเดือนมีนาผมถือว่าโอเคอยู่ โซนนี้น่าจะเป็นโซนบันไดที่เดินเข้าไปถึงข้างบนได้ นะครับข้างบนเดินไปไกลแล้วขึ้นเขาเนี่ย นะลำบากอยู่ <laughs> ผมเคยขึ้นแล้วเคยเดินไปอยู่ มันมีเมื่อก่อนมีเรื่องของอะไรนะ เครื่องมือทำแร่อยู่ด้านบน ที่เป็นเหมือนรางแร่ที่เขา ทำจำลองไว้ฮะเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นผมก็ขึ้นไปรอบหนึ่ง บนยอดเขาด้านบน ว่าช่วงกลางวันก็โอเคนะสถานที่ค่อนข้างที่จะ โล่ง นะ มานั่งชิลอยู่ตามมุมของรูปแบบ ถามว่าสวยไม่สวยนะ เอาจริงเอาจริง มองอยู่ฝั่งโน้นกับมองฝั่งนี้ ได้ฟิลของ รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าถ่ายกันจริงๆจะรู้ไหมว่า ถ่ายจากที่ไหน ถ้าไม่มีคนบอก ยิ่งเป็นภาพถ่ายนี่โอ้โห คนละเรื่องกันเลย ใช่ไหม อากาศดีครับแล้วก็พื้นที่ได้รับการ ทำความสะอาดนะผมผมเรียกว่าทำความสะอาดแล้วกัน พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่มีมานานแล้วนะแกก็ อยู่ว่าช่วงไหนช่วงไหน นี่ฮะมีโอ้โหยิ่งเดินอย่างนี้ยิ่ง ลมพัดนะยิ่งฟินกันไปแต่ละ จุดแต่ละรูปแบบ มีมานั่งเก่า นี่ฮะสามารถเอาเสื่อมาปูตาม จุดซุ้มของ ริมน้ำแล้วก็ไม่ดูไม่ได้ดูรกนะครับดูสะอาดดู ดูเกลี้ยง ผมแนะนำอีกสถานที่นะฮะ ไม่ต้องเสียค่าบริการด้วย <laughs> ห้องน้ำถ้าไปข้างในน่าน่าจะเสียค่าบริการนิดนึงไปขอเข้าน่าจะได้นะเดินไปหน่อย แต่ด้านนอกเนี่ยโอเค แล้วก็ บริเวณคาเฟ่ก็มีนะฮะตรงนั้นเป็นคาเฟ่อยู่ อ่าใครโอ้โหดีมากเลย ตอนนั้นมีคาเฟ่อยู่นะครับข้างหน้าตรงนั้นเป็นคาเฟ่ครับ ใครมาเที่ยวคาเฟ่ก็สามารถที่จะ ลงมาถ่าย วิวบรรยากาศของตรงนี้ ผมว่ามองจากมุมของคาเฟ่นั้นตรงนี้ก็สวยอีก <laughs> นะถ้ามองจากนางนั่นนั่งทาน ตรงบริเวณนู้น ผมเคยมาเมื่อตอนที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงให้มันดู สะพาน ยังมีคราบตะไคร่ อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วแล้วก็ ตัวของ ศาลา มีการกวาดขยะอะไรเยอะๆแล้วผมว่าแล้วผมผ่านผ่านอยู่เฮ้ยมันดีอ่ะ พอตอนนี้กลายเป็นว่าเออ เป็นจุดที่ ช่วงกลางวันผมว่า work นะครับมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย อ่า นี่นะฮะ area นั่งอะไรต่างๆก็ ดูสะอาดดูร่ม นะท่านดูร่มรื่น ฟินเลยฮะนี่นี่ เดี๋ยวผมเดินครบรอบเลยนะหนึ่งรอบ มุมของแต่ละมุมนี่ได้ในแต่ละมุมเลยนะ มี
Почему? Потому что так как у нас воспитывают мужчин, то большинство мужчин
โอ้โห วิวดีครับมุมสวย อยู่บนสะพานอีกวิวหนึ่งอยู่ตรงนี้อีกวิวหนึ่ง อยู่ตรงนี้อีกวิวหนึ่งอยู่ตรงช่วงนั้นอีกวิวหนึ่งมองเห็น ป้ายที่เป็นพิพิธภัณฑ์ก็อีกวิวหนึ่ง มุมมองในแต่ละจุดมุมมองอ่ะ ยิ่งฝั่งตรงว่ามันปริ่มปริ่มน้ำมัน มีความรู้สึก ดีอะท่านอ่า ใครชอบมุมไหนที่ สบายใจ จัดไปมุมนั้นเลย ดูแล้วฝั่งฝั่งแนวของฝั่งนู้น จะนั่งสบายสบายชิวๆกว่า นะสายวอล์กสายทอล์ก เขาทำงานเขาก็จะ เมาส์กันไปในแต่ละรูปแบบ น่าจะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะเดี๋ยวไปดูป้ายใหญ่อีกทีหนึ่งแต่อยู่ตรง ตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นสวน ด้านในคือพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ก็อยู่ในเขตของ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะครับ ได้มีการอัปเกรด เพราะว่ามีการเก็บกวาดนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นชุดงานเก่า นะไม่ได้มีการปรับปรุงตัวพื้นผิวอะไร แต่ตัวของแอเรีย สวยใน ในแต่ละมุม นะ ส่วนในแต่ละมุมเลยอยู่กับเราจะถ่ายเอาว่า คุณชอบมุมไหนอะไรอย่างไร นี่ตัวสะพานเป็นสะพานจีน น่าจะอิงของ ภูเก็ต เมืองภูเก็ตก็ เราจะเรียกว่าเป็นคนจีน คนจีนพ้นทะเลไหมอ่า ที่อพยพมาอยู่ นะครับรกรากตั้งแต่สมัยก่อน นะ น่าจะเป็นบรรพบุรุษของ คนภูเก็ตที่เขามาทำเหมืองแร่แล้วก็ ปลาปลาปลากันไป ฝั่งนี้ area ก็ โล่งๆนะ ร้อนๆยังแต่ก็ยังดูดีว่าเตียนอยู่แต่ใครอยากได้รูปสวยๆมุมโน้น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  มองจากมุมด้านในนะฮะที่เป็นดงสนอะไร พื้นที่ area ผมว่ากว้างๆกลมๆ กิโลนึงได้ไหมครับผม ติดถนนนะฮะ ถนนนี้ก็มาจากโรงเรียนนานาชาติ มีคาเฟ่ Welcome to Cafe Cafe in Farm ครับผมชื่อตรงนี้นะ ใครมาพักคาเฟ่ in Farm แล้วมากิน คาเฟ่ coffee ก็ สามารถลงเดินมาชมวิวได้ บรรยากาศผมว่าช่วงเที่ยงช่วงเช้าช่วงเย็น เอาตามฟาร์มเป็นจริงนะฮะ background อะมองจากฝั่งโน้น เข้าหาภูเขาเวิ้งฝั่งนี้ สวย <laughs> สวยกว่า ถ้าไปถ่ายรูปนะให้ถ่ายตั้งแต่ฝั่งสองสะพาน มันก็จะได้ background ของมุมของ ป้ายมุมของ ริมน้ำ ปริมปริมน้ำฝั่งโน้นจะปริมปริมน้ำมากกว่า ไม่มีป้ายห้ามให้อาหารปลานะครับท่าน ไม่มี พื้นที่ area ก็เดินได้ถึงริมน้ำเลย แค่อย่าตกลงไป ผมว่าถ้าใครมีงบประมาณซื้ออาหารมาให้ปลาหน่อยก็ได้ <laughs> ผมว่าน่าจะได้ชมปลานะ ที่นี่ไม่ได้ ไม่ได้มีอาหารปลาขาย แล้วก็ ไม่ได้ มีอาหารนกขายแต่มีนกพิราบครับ ป้ายหลักๆยังไม่ได้เห็นป้ายที่เขาว่าห้ามให้อาหารปลาห้ามให้อาหารนกนะ <coughs> ผมว่าถ้าใครซื้ออาหารนกอาหารปลามา ให้จะได้ชมปลาเนี่ยเลย เพราะเหมือนปลา บางส่วนมัน ผุดดำผุดว่ายอยู่ นี่ทำมีดอกไม้ด้วยเจ่มเลยนะครับผม อ่าช่วงลอยกระทงเขาน่าจะมีงานหรือเปล่า ให้ลอยกระทงแถวนี้บ้างป่ะบึงนี้นะไม่แน่ใจไม่แน่ใจมันเป็นบึงน้ำดอกไม้มีแต่ดอกไม้สี ดอกนี้อย่างเดียวเอง ดอกอะไรเอ่ย แห้งเหี่ยวหัวโตมาแล้ว <laughs> จะร่วงแล้วครับผม ต้นของดอกสะเหลา ดอกเสลาหรือดอกสะเหลา ใครมีคอมเมนต์บอกมา ว่าชื่อเขาอ่านว่าเสลาหรือสะเหลา ว่าไปว่าไป ผมว่าที่ไกลๆนี่ก็ดีเนี่ยเนี่ย <laughs> ใต้ต้นเนี้ยเอาเสื่อมาปู เก้าอี้มานั่งก็ไม่มีใครว่าล่ะแต่ว่ามานั่งทำอาหารแบบผมไม่ได้แต่ว่า อืม เป็นจุดหนึ่งเป็นจุดหนึ่ง จุดตรงนี้แต่ตามความคิดผมอยู่ฝั่งโน้นจะสวยกว่า นะฝั่ง ฝั่งมุมโน้น มองเห็น ฝั่งนี้คนละเรื่องกันเลยรูปนะครับ background คนละเรื่องเลย มองเนี้ยมองยังไม่สวยมองมองแล้วมองผ่านน้ำมาแล้วจะสวยกว่าสวยกว่าเยอะ ชื่อเต็มๆคือสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับอืมเฉลิมพระชนมแปดพรรษา เทศบาลกระทู้ จังหวัดภูเก็ตต้อง พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่อยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบน มี เขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์ต่างๆให้ชมให้แลเสียค่าบริการเล็กน้อย สวนสาธารณะด้านหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติแจ๋วอยู่